มาดูกันว่าได้อะไรมามั่ง บอกว่าไม่ซื้อไม่ซื้อเอาที่จดไว้อย่างเดียวเนาะเพื่อนๆ <laughs> ยายไปเองได้เวลา โอ้ยแฟนยายก็ไปทำธุระของเขายายนะ จะไปเลือละหยิบเอาหยิบเอา <laughs> นอกเหนือของที่จดเยอะเลย เห็นเนื้อวัว เออ เอามาทำเนื้อแดดเดียว ซื้อเอาซื้อเอาที่ยาย <laughs> แฟน ถ้าเป็นไปกับแฟนยายแก จดอะไรแกก็ไปยิบยิบยิบก็กลับเนาะเอออย่างยายโอ้ยเดินเออเลยเหอลอยนวลหมดนี่158ยูโรประมาณ6,000บาทนะขาดเกินนิดหน่อย เกินนิดหน่อย เกิน6,000แล้วก็ไปซื้อไอ้นั่นอีก2กระสอบ วันนี้ใช้เงินหมดไป7,000กว่าบาทเนาะ แล้วคนเขา7,000กว่าบาทก็อ่ะดีเท่าว่าเท่าไหร่เนี่ย200ไอ้นั่นเดี๋ยวคิดก่อน ค่าอาหารไก่อีกหมดไปเกือบ200ยูโรนะคะเพื่อนๆ เกือบ200ยูโร หมดไปประมาณ7,000กว่าบาท คนไทยได้ฟังแล้วบอกเออนิดเดียวไม่ต้องเปรียบเทียบกับเงินไทย อะไรเงี้ยเงินนอกกับเงินไทยไม่เหมือนกันทำไมต้องบอกเงินไทยบอกเงินยูโรสิถ้ายายบอกเงินยูโรอะยายบอก2,000ยูโรเอ้ย200ยูโร คนเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดีใช่ไหมเออ เนาะ แล้วบอกว่าเออจิบจิบมันไม่จิบจิบเด้อเพื่อนๆอะ เนี่ยถ้ายายจ่ายหมดไป200ยูโรวันนี้นะคะ เงินเดือนมันไม่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเมืองไทยนะคะ เงินเดือน อยู่นี่เงินเกษียณแฟนยายก็แค่หลักพันอ่ะ 1,200 1,500เออ ประมาณเนี้ยบางคนก็2,000ก็ไปจ่ายแล้ว200เนี่ย แล้วจะเหลือเท่าไหร่ไหนค่าเช่าบ้านค่าอะไรไปอีกสารพัดอย่างเนาะแฟนยายถ้าเช่าบ้านก็อยู่ไม่ได้หรอกอันนี้ถือว่าเราไม่ได้เช่าบ้านนะคะ นั่นแหละ ดูอย่างนี้ดูว่ามันน้อยๆแต่เงินเดือนมันก็น้อยเนาะ คนเกษียณยิ่งผู้หญิงบางคนทำงานมาเยอะได้ไม่ถึงพันด้วยซ้ำไปเนาะแต่ถ้าเขาอยู่ด้วยกันผัวเมียเขาก็เออรวมกันมันก็ได้เยอะ ยิ่งแฟนยายด้วยตัวคนเดียวไม่ต้องพูดเลย <laughs> ทำไมถึงกินอยู่แบบพอเพียงแบบประหยัดเนาะ เออพูดมากเนี่ยมาถ่ายให้ดูได้อะไรมามั่ง ถ้ายายเคยถ่ายให้ดูนะบางคนเขาก็บอกว่า ทำไมต้องบอกเงินไทยเออทำไมไม่พูดเงินยูโรเนาะก็พูดไปทั้งสองอย่างเลยขนมปังเนี่ย นานๆเราไปทีบางคนนะเขาไปทุกอาทิตย์บางคนไปซื้อทุกเช้านะถ้าเขาอยู่ใกล้ๆในเมืองเขาไปซื้อทุกเช้าบางคนก็เหมือนข้างบ้านใหญ่อาทิตย์หนึ่งไม่ต่ำกว่า2รอบนะเขาไปซื้อของเออมันก็แล้วแต่คนเนาะอย่างยาย ไม่ไปบ่อยเพราะอะไร แฟนยายไม่ชอบอยู่เมืองไทยก็เหมือนกันแฟนยายไม่ชอบไปตลาดบ่อยอยู่นี่ยายแฟนยายก็ไม่ชอบไปบ่อยเห็นไหมเนี่ย ถ้าออกไปแล้วมันก็ต้องได้จ่ายว่าพูดถึงไม่ใช่เด้อ7,000ไม่ใช่เป็นหมื่นเด้อลืมไปแฟนยายไปอีกต่างหากแกไปซื้อ อะไรหลายๆอย่างต่างหาก ไปจ่ายค่าโน่นค่านี่ไม่ใช่หมดไปหมื่นลืมไป เห็นแกไปซื้อพวก แบตเตอรี่พวกอะไรมาใส่ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะกล้องถ่ายรูปอะไรแกจะไปขายตลาดนัดมือสอง กล้องถ่ายรูปอะไรอะไรหลายอย่างที่ทิ้งไว้ ใน เขาเรียกอะไรอะทิ้งไว้ในบ้านนะอะไรก็แล้วแต่หลายอย่างคือจะทิ้งก็เสียดายก็เลยแฟนยาย เอาไปขาย ของมือสองสักครั้งหนึ่งได้นิดได้หน่อยก็ยังดีเนาะ บางอย่างจะทิ้งก็ต้อง ใหญ่ๆของใหญ่ๆจะทิ้งก็ต้องเสียเงินน่ะนะ รอดูวันนั้นเดี๋ยวยายจะถ่ายให้ดูอีกที ขนมปังนะคะ อันนี้ก็ซื้อเอามาแช่เอาออกมามันก็เหมือนเดิมนะขนมปังแช่แข็ง อันนี้ยายไปซื้อมา ยายเป็นคนซื้อนะส่วนมากยายเป็นคนซื้อ เป็นยาย อันนี้ชา อันนี้เอาไว้ทำแยมนะคะผงแยม แตงกวาไว้ตำจะตำพา FC กิน เกลือ ไอ้ที่แฟนยายจดไว้ยายได้มาหมดเลย ปลากระป๋องโอ้ขึ้นราคาพรวดพราดพรึบเลยจากอันนี้ ยายซื้อยี่ห้อนี้มาดูมากินดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่ายี่ห้อที่ยายเคยกินนะ จากเมื่อสมัยกี่ปี2 ปีที่แล้ว1 ยูโร1 ยูโร เดี๋ยวนี้นะเกือบ2 ยูโร1 ยูโร80 90 89 1 ยูโร89เกือบเท่าตัวเลยก็เลยลองซื้ออันนี้มา อันนี้ก็1 ยูโรกว่าๆนะ ประมาณ40เกือบ50 บาทอะกระป๋องหนึ่ง เนย อันนี้แฟนยายซื้อนี่ ชีส อันนี้ก็พวกมาใส่ หน่อไม้ฝรั่งนะ ซอส แชมพู โอ้ยดูสิว่าอยากซื้อหน้ารู้สึกแห้งๆอะไรเงี้ยอยาก เริ่มอายุเริ่มแก่แล้ว <laughs> หน้าแห้งๆอยากซื้ออะไรเซรั่มอะไรมาทาแต่ซื้อไม่เป็นไม่รู้เขาเรียกอะไรอะไรยังไงซื้อไม่เป็น นี่ได้อันนี้มาผมยายก็ไม่เคยได้เจออะไรเลยแต่รู้สึกว่า ตอนนั้นยายไปทำผมอะไรนะยืดมาอยู่นี่ไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยสระผมแล้วก็สบายน้ำมั้งเมืองไทยยายใช้น้ำฝนนะอยู่นี่น้ำประปาหรือเปล่ามันกระด้างกระด้างยังไงไม่รู้อ่ะก็รีลองซื้อได้มีเวลาเนาะวันนี้เดินช้าๆเนี่ยได้มาน้ำมันใส่ผมเนี่ย เอามาลองใส่ดูมีเวลา อยากใช้เซรั่มให้หน้ามันนิ่มๆเคยมี FC ส่งมาให้ใช้นะตอนนั้นมันใช้หมดแล้วนะ ทาไปรู้สึกว่ามันนิ่มๆอ่ะนะ อันนี้ถุงมือ อันนี้หมูแฟนยาย ยายว่าอยากได้แกซื้อมา ยายไม่เห็นแกซื้อมา อยากทำไส้กรอก กินไส้กรอก ติดมันชอบ อะไรที่มันติดมันอะไรอกไก่อกไก่อะไรไม่กินลอกยายนะ นี่ ปลา นี่ปลาแบบไร้ก้างน่ะ เอามาไว้ทำ ลาบปลาให้พี่หมื่นกิน อันนี้กระป๋อง ซื้อมาติดครัวไว้แหละบางทีเผื่อทำขนมทำอะไร สับปะรด ชาแกเขียนไว้แล้วแหละยายก็ไปซื้อแต่แกมาทีหลังแกก็ไม่รู้ว่ายายซื้อหรือไม่ซื้อแกเห็นแกก็เลยหยิบมาแต่พวกอย่างนี้ไม่เป็นไรเอามาติดครัวติดบ้านไว้มันก็ไม่เสียเนาะ นี่ จะไปวันเกิดน้องชายก็เลยซื้อไว้ ขวดใหญ่ ปกติเขาจะมีขวดแค่2ขวดแค่ลิตร ไม่ถึงลิตรหรอกเนาะ750 มิลลิลิตรอันนี้น่าจะเป็น2 ลิตรนะขวดใหญ่ เอาไว้ให้วันเกิดน้องชายเท่าไหร่ไม่รู้นี่ประมาณ เดี๋ยว10ประมาณ600-700 บาทน่ะ ขวดเนี่ย น้ำมัน เนี่ยเนื้อวัว แฟนยายก็ไปทีหลังเดินไปถ้าแกเห็นแกก็จะซื้อมาอีกแหละเพราะว่าไม่รู้ว่ายายซื้อมาหรือยัง แฟนยายไปมันหมดแล้ว พริกไทย เนย ได้ปลาสบะมาเลยจะพากินเมี่ยงนี่ซื้อมาไว้กินเมี่ยงนะยายซื้อมา3 ตัวว่าตัวหนึ่งจะแช่ แข็งไว้ เพื่ออยากกินเราไม่ได้ไปตลาดบ่อยอย่างว่าในล็อก น้ำตาล พวกนี้มันไม่เสียก็ซื้อมาอันนี้น้ำตาลแยะทำแยมนะคะตอนนี้ผลไม้สตรอเบอรี่จะมาแล้วซื้อน้ำตาลรอ <laughs> นม อะไรที่แฟนยายจดไว้ยายได้มาอยู่นะ นม นม เกลือ อันนี้ก็ผง ใช้ผงนี้คือผงให้มันแข็งนะถ้าเราใช้ผงนี้เราต้องไปใส่น้ำตาล เพิ่มแต่ว่าถ้าเราใช้ตัวนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันมีน้ำตาลผสมกับผงแล้วแล้วแต่เราจะเลือกเอา เนาะเนี่ยแค่ใส่ ผลไม้ใส่อันนี้ก็ได้แล้วส่วนอันนี้ใส่ต่างหากแล้วก็ใส่น้ำตาลเพิ่มเนาะแล้วแต่เราจะเลือกเอานี่ปลาสบะยายได้มา3 ตัวนะคะปลาสบะรมควันเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ข้าวโพด อยากกินสาคูเปียก เป็น ไว้วันไหนอยากเนาะทำมันก็จะมีอยู่ในพอแบบกระป๋องแบบนี้มันอยู่ได้นาน นม นี่ปลาอีกอันหนึ่ง ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ นี่หัวโคราบีซื้อมากินตำกินสักครั้งก่อนที่ของเราจะโต นี่นะคะ ไม่ซื้อมะละกอถึงซื้อก็ไม่มีหรอกแถวนี้แต่ถ้าซื้อมะละกอแค่นี้ก็หลายร้อยอยู่นะ แค่นี้นะ มะละกอมันตำไปมันก็คล้ายๆมะละกอแหละได้พาตำกิน กระเทียม ซื้อสุดท้ายแล้วแหละเอาไปก็จะไปขุดเอา หวังว่าสุดท้ายนะ มันอยู่ไม่ได้นะยายปลูกเยอะแต่ยายเอาไว้นะ ต้องกินให้หมดก่อนยายกลับเมืองไทยถ้ายายกลับมา มันฝ่อมันขึ้นน่ะทำยังไงเดี๋ยวยายจะลองดู มีคนขอไปแช่น้ำส้มสายชูอะไรไว้เดี๋ยวลองดู ยาสระผม น้ำส้มสายชู นี่ผักสลัดอันนี้สลัดเราก็เริ่มโตแล้วแหละ เอามาห่อเมี่ยง แพงนะเนี่ย อันนี้ประมาณ50 บาทอันนี้เป็นร้อย มะนาว อันนี้เห็นมันถูกก็เลยซื้อมาประมาณ1 ยูโรอ่ะประมาณ38 บาท กิโลหนึ่ง เห็นมันถูกก็เลย มาไว้ตำส้มตำอะไร นี่ได้มาตั้งเยอะ ว้าว